ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสอนศิลปะบายครูเหมียวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะรบกวนนักเรียนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเทคนิควิธีการสร้างงานทัศนศิลป์กันค่ะ เทคนิคและวิธีการสร้างงานนะคะ ศิลปินนะคะมีเทคนิควิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ ซึ่งมีความแตกต่างกันไปเฉพาะบุคคลนะคะ การศึกษาเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์งานเนี่ยจะช่วยให้เราเกิดความเข้าใจถึงกระบวนการทำงาน ลักษณะการสื่อสารความคิดจินตนาการอันจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็ชมงานทัศนศิลป์ สามารถบรรยายให้ผู้อื่นเข้าใจเทคนิควิธีการตลอดจนนำความรู้นะคะไปประยุกต์ใช้ในงานทัศนศิลป์ของตนเองในอนาคตด้วยค่ะ ศิลปินที่เราจะเรียนรู้กันสาขาจิตรกรรมนะคะ ก็ คนแรกนะคะก็มีฟินเซนต์วิลเลียมฟานก๊อกนะคะ คนที่สองก็ฟีดมอนติออนนะคะ คนที่สามนะคะประเทืองเอ็มเจริญนะคะ แล้วก็คนที่สี่พิชัยนิรันดร์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนแรกเลยนะคะฟินเซนต์วิลเลียมฟานก๊อกนะคะ จิตรกรชาวดัตช์ผู้อาภัพมีชีวประวัติที่แปลกจนได้รับความสนใจจากบุคคลทั่วไป ผลงานที่ได้รับนะคะ ความการยอมรับมีชื่อเสียงของเขามีจำนวนมากนะคะ เช่นภาพดอกทานตะวันนะคะ ภาพราตรีประดับดาวนะคะ ภาพคนกินมันฝรั่งนะคะ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างภาพ นะคะ ภาพคนกินมันฝรั่งเนี่ยนะคะ ว่ามีเทคนิควิธีการเฉพาะอย่างไรนะคะ เรามาดูแนวคิดกันก่อนนะคะ ในการสร้างงานคือต้องการจะถ่ายทอดให้เห็นถึงสภาพความเป็นจริงของชีวิต ผู้คนในอีกชนชั้นหนึ่งของสังคม เนื้อหาของภาพสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวเหมืองถ่านหินผู้ยากไร้ที่แสดงอากัปกิริยาสีหน้าและก็แววตาที่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยขณะแบ่งปันมันฝรั่งต้มให้แก่กันภายในกระท่อมที่ผุพังค่ะ เรามาดูเทคนิคและวิธีการในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผืนผ้าใบนะคะ โดยใช้สีที่เลือกเป็นสีวันนะเย็นนะคะ เช่นสีเขียวนะคะ สีน้ำตาลอ่อนจนถึง เข้มนะคะ คล้ายกับสีแบบเอกรงค์ซึ่งเขาใช้วิธีการปาดแล้วก็ป้ายสีไปมาทับกันด้วยวิธีโดยเนื้อสีนะคะที่มีความหนาแต่บางพื้นที่จงใจให้เป็นริ้วรอยของฝีแปรงซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการปาดป้ายสีนะคะด้วยความเด่นชัดทำให้ภาพเสมือนมีชีวิตสามารถสื่อสารกับผู้ชมได้อย่างตรงไปตรงมาเมื่อมองภาพจะรู้สึกราวกับว่าได้มีส่วนร่วมรับรู้ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนะคะจดจ่อแววตาที่หม่นหมองนะคะจนเกิดความสะเทือนอารมณ์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะต่อไปคนที่สองนะคะฟีดมอนดริออนนะคะอันนี้ก็เป็นศิลปินชาวดัตช์นะคะผู้ผู้นำการวาดภาพแบบนามธรรมนะคะโดยใช้รูปแบบ รูปทรงเรขาคณิตเป็นหลักในการสร้างสรรค์งานนะคะซึ่งผลงานในระยะแรกมีลักษณะเป็นธรรมชาตินิยมนะคะเช่นเดียวกับศิลปินร่วมสมัยท่านอื่นต่อมาก็ มีประสบการณ์มากขึ้นได้พัฒนารูปแบบคลี่คลายมาเป็นแบบนามธรรมนะคะซึ่งเขาเรียกแนวทางการสร้างสรรค์ผลงานว่าลัทธินีโอพลาสติซึมนะคะผลงานศิลปะแบบนามธรรมใช้รูปทรงเรขาคณิตเป็นหลักซึ่งผลงานของเขามีทั้งแบบที่ยังแสดงให้เห็นถึงร่องรอยแล้วก็รูปทรงตามธรรมชาติแล้วก็นะคะตัวอย่างก็คือภาพโรงนานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะต้องการถ่ายทอดสภาพความเป็นจริงของธรรมชาติที่ตนเองได้เห็นและสัมผัสผลงานเป็นรูปแบบเสมือนจริงเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการมองเห็นทั้งรูปทรงสีสันแล้วก็บรรยากาศเนื้อหาของภาพสะท้อนให้เห็นถึงโรงนาที่ตั้งแล้ว ตระหง่านอยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ท้องฟ้ายามเย็นที่ดวงอาทิตย์เพิ่งตกลับขอบฟ้าไปนะคะมีแสงสีส้มอมเทาสาดส่องลงมาโรงนานะคะก็แล้วก็มีเงานะคะอยู่ที่ในท้องน้ำสงบนิ่งสะท้อน เงายิ่งทำให้บรรยากาศนะคะโดยรอบมีแต่ความเวิ้งว้างดูแล้วทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะมีความเวิ้งว้างแล้วก็เดียวดายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างด้านล่างเป็นตัวอย่างผลงานนะคะศิลปะนะคะ รูปแบบนามธรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากของพีทมอนดรีอันนะคะ ก็หลังๆก็ใช้เป็น ใช้ร่วมกับ เป็นเป็นงานที่ประกอบกับงานผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยนะคะ นะคะเรามาดูเทคนิควิธีการนะคะเป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบเขาได้ระบายสีเป็นแผ่นๆในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะไปมาด้วยฝีแปรงนะคะที่มีความมั่นใจไม่มีรายละเอียดมากนักแต่รูปร่างรูปทรงและของสิ่งต่างๆสามารถมองเห็นได้เด่นชัดสามารถให้เห็นผลงานที่มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเขาได้เลือกใช้สีที่ทำให้ภาพมีความสดใสแต่บรรยากาศของภาพจะทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ตรงกันข้ามกับสีที่ปาดไว้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ประเทืองเอมเจริญนะคะ เอ่อ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะคะ ผู้มีชีวประวัติบนเส้นทางศิลปะได้รับการยอมรับยกย่องอย่างมากนะคะ ศิลปินที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ เป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์ผลงานของจิตรกรรุ่นน้อง ท่านได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ทางด้านศิลปะด้วยตนเองนะคะ รวมทั้งศึกษาความเป็นจริงของธรรมชาตินะคะ อย่างลุ่มลึกและก็จริงจัง จนเกิดมุมมองในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นลักษณะเฉพาะตนเอง ซึ่งแรงบันดาลใจพื้นฐานที่สำคัญนะคะ นำมาเป็นแรงขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดของพลังแสงสว่างนะคะ เอ่อ อันนี้มาดูแนวคิดของผลงานนะคะ เอ่อ ถ่ายทอดให้เห็นถึงความสำคัญของแสงที่ส่องบนโลกว่ามีเอ่อบทบาทต่อสำคัญต่อชีวิตและสัตว์มนุษย์อย่างไรนะคะ เนื้อหาสะท้อนให้เห็นถึงทุ่งนาที่เต็มไปด้วยรวงข้าวอันเขียวขจี เบื้องบนคือดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมานะคะ คนไทยเชื่อว่าแม่โพธิ์ศพสถิตอยู่นะคะ และผิวน้ำเบื้องล่างก่อให้เกิดเป็นแสงรุ้งอันงดงามนะคะ มาดูเทคนิคนะคะ เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผืนผ้าใบโดยเน้นที่องค์ประกอบของทัศนธาตุที่เป็นสีนะคะ เอ่อ ซึ่งสีจะปรากฏในภาพเป็นวรรณสีอุ่นและเย็นนะคะ แต่มีความกลมกลืนเป็นเอกภาพ สื่อให้เห็นถึงอารมณ์และก็ความรู้สึก แสดงถึงภาวะเจริญเติบโต ทำให้วิธีการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เอ่อ โดยรวมนะคะ จากนั้นนะคะจึงระบายสีด้วยแปรงเล็กๆและแปรงใหญ่ซ้อนกันโดยเน้นที่รายละเอียดต่างๆนะคะ ของรวงข้าวนะคะ ดูแล้วน่าประทับใจนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ชัยนิรันดร์นะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอ่อพื้นฐานศิลปะนะคะ ที่สะสมประสบการณ์จากการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ลงมือปฏิบัติจริงของท่าน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาโดยอาศัยรูปลักษณ์ ได้แก่รอยพระพุทธบาทดอกบัวธรรมจักรนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อความหมายนะคะ ยังมีวิธีการจัดวางสัญลักษณ์ไว้บริเวณกึ่งกลางภาพเพื่อความโดดเด่นอีกด้วยนะคะอันนี้แนวคิดในการสร้างงานก็ถ่ายทอดให้เห็นถึงสรรพสัตว์ต่างๆนะคะ ล้วนอยู่ในวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิด โดยเลือกการใช้ดอกบัวหยดน้ำและแสงสัญลักษณ์นะคะ ในการสื่อความหมายเนื้อหาของภาพนะคะ เมื่อเอ่อเมล็ดได้รับหยดน้ำก็และแสงนะคะ จะมีการเจริญเติบโตเป็นดอกบัวตูมนะคะ เบ่งบานขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างผลงานนะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เป็น การวาดภาพสีน้ำมันนะคะและติดทองคำเปลวประกอบลงบนผืนผ้าท่านใช้วิธีการระบายสีลงไปแบบเรียบๆบางส่วนเป็นเส้นนูนบริเวณดอกบัวและส่วนอื่นจากนั้นจึงติดทองคำเปลวลงไปนะคะนับว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ แล้วก็ ภาพมีความหมายจัดองค์ประกอบของภาพใช้สัญลักษณ์รูปดอกบัวสีขาวนะคะ ตรงเนื้อที่นะคะ ตรงกลางเป็นรูปเป็นเป็นภาพหลักนะคะเพื่อสื่อถึงพุทธศาสนานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานของท่านนะคะสวยงามมากนะคะ ต่อไปเป็นศิลปินสาขาประติมากรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบสามมิตินะคะก็คือมีมิเก เลมิเกลันเจโลนะคะดีโลโอ วีโกนะคะ แล้วก็ฟองซัวโอกุสเลเนรอแดงนะคะแล้วก็ชิดเหรียญประชานะคะแล้วก็ธนะเลาหะ เลาหกุลนะคะเรา เลาหกุลนะคะ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างผลงานนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะเรามาดูนะคะชิดเหรียญประชานะคะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะคะอันนี้ก็เป็นศิลปินอาวุโสเป็นศิลปินชั้นเยี่ยมในการแสดงผลงานศิลปกรรมแห่งชาติได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความยึดมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์มีความเป็นเลิศในด้านการสร้างสรรค์ ผลงานนะคะแกะสลักไม้นะคะผลงานของท่านชิ้นสำคัญนะคะก็เป็นนะคะเช่นลำมนาเป่าขลุ่ยนะคะ สาวรุ่นชาววังนะคะวัสดุที่นำมาใช้ก็จะเป็นไม้พูนพลาสเตอร์โลหะนะคะแนวคิดนะคะต้องการถ่ายทอดให้เห็นรูปผู้ชายคนหนึ่งนั่งตีกลองลำมนาซึ่งเป็นเครื่องดนตรีนะคะผลงานนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะไทยแต่ใช้วิธีนำเสนอใหม่ให้มีความผสมผสานกับรูปแบบศิลปะสมัยใหม่ของตะวันตกนะคะทำให้ผลงานมีความแปลกตานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะเทคนิควิธีการนะคะก็ใช้แกะสลักไม้มะฮอกกานีนะคะด้วยสิวและค้อนมีการออกแบบจัดวางอย่างลงตัวนะคะรูปทรงไม่เน้นความถูกต้องทางกายวิภาคแต่เน้นสัดส่วนที่ถูกต้องแล้วก็ลีลาในการแสดงออกมานะคะที่พลิ้วไหวเป็นธรรมชาติใบหน้าของนักดนตรีนะคะรวมถึงจังหวะของมือด้วยนะคะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกดื่มด่ำอ่อนช้อยนะคะเหมือนได้ยินเสียงลำมนา นะคะต่อไปนะคะธนะเลาหกุลนะคะอันนี้ก็เป็นศิลปินชาวไทยผู้สร้างชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งได้รับ เอ่อเป็นอาจารย์สอนศิลปะในมหาวิทยาลัยวอชิงตันนะคะอันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวด ประติมากรรมนะคะต้นแบบอนุสาวรีย์สงครามเวียดนามนะคะเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีชื่อเสียงในวารสารนะคะรวบรวมรายชื่อศิลปินอเมริกันคนสำคัญนะคะรวมเเริ่มต้นจากการทำงานศิลปะแบบสองมิติก่อนนะคะใช้เทคนิคสีน้ำมันภายหลังก็หันมาสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมแล้วก็สื่อผสมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานของท่านนะคะแนวคิดก็คือต้องการสื่อถึงวาระนะครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีความสัมพันธ์ทูตไทยญี่ปุ่นนะคะจนจัดเป็นงานประติมากรรม นะคะอันนี้ลักษณะนะคะก็จะเป็นการใช้ราศีธนูเป็นสัญลักษณ์เนื่องจากวันคล้ายพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรนะคะ บรมนาถบพิตรนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะอันนี้ก็จะอยู่ใน ราศีธนูนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะแสดงให้เห็นถึงกาลและเวลาอายุที่ยืนยาวความเชื่อความผูกพันของมนุษย์และกลุ่มดวงดาวในจักรวาลนะคะอันไม่สิ้นสุดระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ใช้เทคนิคนะคะในการสร้างสรรค์นะคะก็เป็นการปั้นเพื่อเป็นต้นแบบก่อนนะคะแล้วก็หล่อด้วยโลหะซึ่งส่วนใหญ่จะใช้สำริดผสมบางส่วนสแตนเลสนะคะเเพื่อให้ผลงานมีความคงทนเพราะ ต้องตั้งแสดงกลางแจ้งการออกแบบจัดวางอย่างลงตัวมีความเป็นเอกภาพและสื่อความหมายไม่ซับซ้อนนะคะนอกจากนี้ยังเน้นเน้นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นมงคลยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดบางส่วนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นศิลปินทัศนศิลป์สาขาสื่อผสมนะคะก็จะมีนะคะอองรี รอแบร์ มาเชล ดูชองนะคะโรเบิร์ต เราเซนเบิร์กนะคะมนเทียนบุญมาแล้วก็เดชาวราชุนนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะมาดูนะคะเป็นอองรีโรแบร์นะคะมาเชลดูชองนะคะเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสที่มี แนวความคิดในการนำเอาวัตถุสิ่งของต่างๆที่เหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นผลงานนะคะเน้นที่สื่อความคิดนะคะถือเป็นมโนทัศน์มโนทัศนศิลป์นะคะมากกว่าความสวยงามผลงานในระยะแรกเป็นงานจิตรกรรมนะคะที่แสดงออกมาถึงความเคลื่อนไหวในภาพแต่ระยะหลังก็เป็นผลงานแบบสื่อผสมนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างผลงานกันนะคะ แนวแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานต้องการนำเสนอผลงานในลักษณะแปลกใหม่โดยการจำลองทำสำเนาผลงานชิ้นสำคัญของตนที่สร้างขึ้นในช่วงต่างๆนะคะสองมิติและสามมิตินะคะย่อส่วนให้มีขนาดเล็กแต่สามารถดูแล้วเข้าใจว่าเป็นผลงานจากนั้นนำไปบรรจุในกล่องนะคะ เทคนิควิธีการนะคะก็ใช้วัสดุหลากหลายชนิดมาผสมกันนะคะโดยเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายบางส่วนเป็นวัสดุเหลือใช้เช่นกล่องหนังแผ่นเซลลูลอยด์กระจกกระดาษเป็นต้นนำมาจัดวางผสมผสานกันตามการออกแบบอย่างเป็นขั้นตอนนับตั้งแต่การ การทำกล่องที่เปิดแล้วก็ คลี่พับได้การออกแบบพื้นที่ในกล่องเพื่อให้สามารถจัดวางผลงานได้เสน่ห์ของผลงานอยู่ที่การตีความซึ่งสามารถตีความได้หลายรูปแบบซึ่งอยู่ที่มุมมองของคนที่จะตีความนั้นๆนะคะบางคนตีความถึงลักษณะเพศชายเพศหญิงแต่บางคนก็ตีความศิลปินสื่อผลงานทัศนศิลป์ทำเป็นการค้าซึ่งสามารถนำติดตัวไปจำหน่ายได้นะคะ อันนี้นะคะมาดูผลงานของโรเบิร์ต เลาเซนเบิร์กนะคะก็ เป็นศิลปินแบบประชานิยมนะคะก็ศิลปะสร้างขึ้นจากสิ่งแบบสัพเพเหระต่างๆในชีวิตประจำวันเป็นการสร้างความรู้สึกจากประสบการณ์ตรงที่ศิลปินนะคะมีต่อสังคมในช่วงเวลานะคะที่สร้างสรรค์ผลงานขึ้นเรื่องราวที่ศิลปินนำเสนอมีความหลากหลายนะคะเช่นดารายานพาหนะโฆษณาการเมืองไปจนถึงเรื่องง่ายๆใกล้ตัวนำเอาวัสดุที่มีความหลากหลายมาแล้วก็สิ่งของต่างๆนะคะเน้นที่มุมมองความคิดแล้วก็การสื่อสารนะคะผลงานนะคะที่นำมานะคะก็มีหลายกรณีด้วยกันอันนี้เป็นแนวคิดนะคะตัวอย่างผลงานนะคะต้องถ่ายทอดนะคะเป็นเรื่องราวผ่านผลงานสื่อผสมขนาดใหญ่เพื่อสื่อถึงเพื่อนที่เป็นนักเต้นบัลเล่ต์นะคะตัวอย่างผลงานนะคะก็จะมีความสว่างสดใสโดยใช้แผ่นป้ายสองแผ่นนะคะที่ตั้งแสดงเป็นอิสระนะคะลักษณะต่างกันนะคะรูปทรงและขนาดนำมายืดนะคะเข้าด้วยกันนะคะยืดโยงเข้าด้วยกันทำให้แผ่นสองแผ่นตั้งอยู่นะคะและดูเป็นผลงานชิ้นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิควิธีการนะคะก็นำวัสดุมาผสมผสานกันนะคะมีแผ่นป้ายนะคะอะไรต่างๆนะคะต่อไปมนเทียนบุญมานะคะก็เป็นศิลปิ ศิลปินแบบประเภทสื่อผสมนะคะแนวการจัดวางนะคะโดยใช้รูปแบบนะคะเนื้อหาแบบไทยมาผสมผสานกับตะวันตกนะคะ ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานให้ผู้ชมเข้ามามีส่วนร่วมนะคะได้รับกลิ่นจากผลงานเนื่องจากการสัมผัสด้วยสายตาเพียงเดียวนับเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งซึ่งได้รับการยอมรับจากนานาชาติโดยได้รับเชิญให้นำผลงานไปจัดแสดงนะคะ ระดับโลกหลายครั้งมีผลงานที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะอยู่มากมายเลยนะคะอันนี้ก็ เบ้าหลอมสำหรับจิตใจนะคะแนวคิดก็คือต้องการถ่ายทอด ผลงานสื่อผสมแสดงในรูปแบบของสามมิติให้ผู้ชมเข้าใจโดยหล่อเป็นเศียรพระพุทธรูปซึ่งมีก้านโลหะประกอบอยู่โดยชุดมีผลงานสามโดยมีผลงานอยู่สามชิ้นนะคะโดยทำแนวคิดที่เป็นพุทธปรัชญามาสื่อไว้ในงานอีกด้วยนะคะอันนี้ก็การสร้างงานก็คือนะคะเทคนิคก็คือการใช้วัสดุประเภทโลหะสมุนและสมุนไพรนะคะเป็นหลักมีหลักการออกแบบที่ซับซ้อนโดยใช้รูปลักษณ์ภายนอกเป็นเศียรพุทธรูปรูปขนาดใหญ่แต่เมื่อสอดเข้าไปอยู่ใต้เศียรพุทธรูปแล้วจะได้กลิ่นสมุนไพรโชยมาที่กลุ่นที่จมูกด้วยประสาทสัมผัสของผู้ชมจะได้เสพทั้งภาพและกลิ่นเนื้อหาสาระนะคะอันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ ต่อไปเดชาวรชุนนะคะก็เป็นสาขาเกี่ยวกับ ภาพพิมพ์และก็สื่อผสมนะคะก็จะเป็นภาพพิมพ์ซิลสกรีนนะคะโดยใช้รูปแบบนะคะเรียบง่ายหรือใช้รูปแบบเรขาคณิตที่แสดงถึงความสงบนิ่งเป็นสิ่งแทนวัสดุนะคะทรงอินทรีย์แล้วก็แสดงความเคลื่อนไหวภายหลังได้เปลี่ยนมาสร้างสรรค์ผลงานแบบประเภทสื่อผสม นะคะวิธีการในการสร้างพื้นผิวบนโลหะทองแดงนะคะได้รับรางวัลจากการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติหลายๆแห่งเลยนะคะอันนี้ก็เป็น แนวคิดของผลงานก็คือการนำเสนอลักษณะผลงานเป็นแบบนามธรรมสื่อ ความคิดของศิลปินมีต่อสภาพสังคมปัจจุบันนะคะผลงานมีสองมิตินะคะโดยเลือกใช้วัสดุที่เป็นโลหะต่างๆนะคะที่มี ความสะดุดตานะคะแต่ไม่ซับซ้อนนะคะจะดูเสมือนว่ามีผลงานย่อยสองชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ มาดูแนวคิดนะคะการนำวัสดุโลหะแผ่นทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียมแล้วใช้เทคนิคการกัดกดแบบง่ายๆนะคะให้เกิดปฏิกิริยาลงไปพื้นโลหะจนทำให้เกิดร่องรอยลวดลายแล้วก็พื้นผิวนะคะ มีมิติสื่อความหมายผลงานเน้นการจัดวางองค์ประกอบให้มีความหมายเป็นเอกภาพความกลมกลืนนะคะแล้วก็ความสมดุลนะคะใช้สีอ่อนแก่นะคะที่มีความสวยงามลงตัวนะคะมาดูเหตุผลนะคะที่ควรเรียนรู้เทคนิคในการทำงานของศิลปินนะคะหนึ่งก็คือทำให้เข้าใจเทคนิควิธีการสร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์นะคะเมื่อเราเข้าใจนะคะแต่ละท่านก็จะพบว่าแต่ละท่านมีการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างไรนะคะเราจะได้รู้นะคะสองเปิดมุมมองทางศิลปะนะคะการศึกษาเรียนรู้ทำให้เราเข้าใจผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงด้วยสามนะคะเห็นแบบอย่างการทำงานที่ดีนะคะเราก็จะได้ สร้างสรรค์ผลงานที่มี ผลงานที่มีแบบอย่างที่ดีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะทำให้ผลงานเราโดดเด่นนะคะแล้วดีมากยิ่งขึ้นนะคะสี่รู้จักรูปแบบผลงานของศิลปินนะคะหลายๆรูปแบบนะคะก็จะได้นำมาปรับ เรียนรู้เข้าใจนะคะ สร้างสรรค์ผลงานให้กับตัวเองนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะค้นพบแนวทางของตัวเองนะคะ ศิลปินหลายๆคนนะคะ ก็มีแนวทางในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ลองผิดลองถูกเราก็จะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ก็ดูเป็นศิลปินเป็นแบบอย่างได้นะคะ ต่อไปนะคะช่วยปรับทัศนคติต่างๆนะคะ มีหลายเรื่องในการสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ผู้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ พอเราดูเข้าใจเทคนิคแล้วก็วิธีการหรือทัศนคติหรือแนวคิดนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ เข้าใจศิลปินแล้วก็วิธีการทำงานต่างๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นะคะ สุดท้ายนะคะก็อันนี้ศิลป์ปฏิบัตินะคะ ก็น่าจะปฏิบัติข้อเดียวนะคะ ก็คือเอ่อเลือกผลงานทัศนศิลป์นะคะของศิลปิน สองถึงสาม ท่าน แล้วก็ให้นักเรียนนะคะช่วยกันบรรยายเทคนิคแล้วก็วิธีการเพื่อเราจะได้ฝึกปฏิบัติกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ตอบคำถามนะคะ ก็ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นักเรียนจะใช้แนวคิดแนวทางของศิลปินท่านใหญ่ใดนะคะ ยกตัวอย่างมาหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็พร้อมสรุปเทคนิควิธีการนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนในหน่วยการเรียนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ ทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ทำงานส่งให้ตรงเวลานะคะ รับรองนะคะได้เกรดสี่แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ